สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 083437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านนะคะมาใน EP ที่ 421 ค่ะ 421 นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคานะคะเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลาค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะจ๊ะ เนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมเนี่ยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาทนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเก่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เขียนปี 2428 นะคะ ด้านหลังเขียนปี 2428 ค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้ รายการที่ 2 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 ตัวเหรียญสวยเก่าสภาพดีเลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์วัดเกตหรือเปล่านะคะ องค์นี้นะเนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สวยๆเนื้อผงแห้งๆนวลๆแบบนี้เลย มวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เนื้อผงสีสวย เก่าๆเลยนะคะ เนื้อแห้งๆเนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 3 300 บาทค่ะ รายการที่ 3 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 นี้เนี่ยค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2517 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ขอบข้างนี่นะ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่าง สวยเดิมแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 4 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ขา รายการที่ 5 นี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ น้ำทองวิ่งเห็นชัดเจนสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์สีสวยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานค่ะ ใต้ฐาน สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ น้ำทองวิ่งเห็นชัดเจนแบบนี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 5 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 5 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้นะคะ สภาพยังดูดีอยู่เลยนะคะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อสีเงินค่ะ เหรียญกรมหลวงนะคะ ปี 2466 ค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพร เนื้อสีเงินนะคะ ปี 2466 ขอบข้างสวยค่ะ เหรียญสวย สภาพเก่าเก็บนะคะ สภาพเก่าเก็บ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 6 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 รายการต่อไปค่ะพี่ รายการที่ 7 นะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ ตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ พอกข้างถักพอกข้างมานะคะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านในเก่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านใน เนี่ยนะ สวยเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่ 7 300 บาท ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อี เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่อีนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2473 มียันแบบนี้นะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมสภาพเก่า เหรียญหลวงปู่อีนะคะ รายการที่ 8 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ เนี่ยนะคะ สแกน QR code แอดไลน์กันเข้ามาเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะคะนะ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่ 9 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เนี่ยนะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะสวยๆแห้งๆเดิมๆนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยๆแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการที่ 9 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์หรือเนื้อเมฆพัดก็ไม่ทราบนะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ด้านหลังก็เห็นรอยจานยันด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อเขียวเก่าๆแห้งๆ รายการนี้รายการที่ 10 300 บาท เนี่ยนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อผงคุกลักนะคะ แห้งๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าชัดเจน เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆค่ะ องค์นี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ สวยๆเก่าๆเนื้อผงคลุกรักแห้งๆนะคะคราบกุคราบเก่าแบบนี้เลยรายการที่11ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่11รายการต่อไปค่ะรายการที่12เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะเก่าดำแบบนี้ค่ะ เห็นเจ้าของเดิมเขาเรียกว่าเป็นพระปิดตาหูกระต่ายนะแต่ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะคะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ เนี่ยนะคะเป็นพระปิดตาพิมพ์แบบนี้เลยค่ะเนื้อเมฆพัดนะคะดำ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 แบบนี้เลย มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะองค์นี้ สวยเดิมนะคะสวยเดิมรายการนี้ค่ะรายการที่12 300บาท300บาทนะคะรายการที่12ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่13เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ พระรอดเนื้อดินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ติดใบหูทั้งสองข้างเลยเนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆค่ะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆเนี่ยนะรายการนี้รายการที่13 300บาทนะคะรายการที่13รายการต่อไปค่ะรายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปี2460เนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปี2460เนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย นะคะด้านหลัง สวยเดิมค่ะสวยเดิม เนี่ยนะคะ ใบหน้าท่านยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะรายการนี้รายการที่14 300บาทค่ะรายการที่14รายการต่อไปค่ะรายการที่15เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์เส้นได้หรือเปล่านะ เนี่ยนะคะเป็นพิมพ์แบบนี้เลยเนื้อผง พระสมเด็จเนื้อผงนะคะเก่าๆมันๆสภาพเคยใช้มานะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเนื้อผงเก่าๆ เนี่ยนะคะติดใบหูทั้งสองข้างแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะรายการนี้รายการที่15ค่ะ300บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นอุปคุตนะคะ ไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ เป็นอุปคุตไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เก่าๆนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นอุปคุตนะคะ สวยเดิมเก่าเนื้อแห้งแบบนี้เลย รายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 กดติดตามได้ทางกระดิ่งด้านขวามือนะคะ ที่เป็นรูปกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดของสวยๆนะคะ ราคาเบาๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 17 นี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานค่ะ ใต้ฐาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆเดิมๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 17 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญไม่ทราบที่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่านเรศวรชนะศึกนะคะสุพรรณบุรีนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขอบข้าง สวยนะคะ เหรียญกลมสวยแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้สภาพผ่านการใช้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี 65 ค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สวยเก่าเดิมค่ะ ขอบข้างดีดูดีแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 19 300 บาท เนี่ยนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ 300 บาท เหรียญหลวงพ่อฉุยปี 65 เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้นะคะ 300 บาท รายการที่ 15 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 เป็นแม่นางกวักเนื้อไม้นะคะ ด้านล่างจะเขียนคำว่าคงทอง ลงยาสีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อไม้ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักเบานะคะ เป็นเนื้อไม้ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 20 300 บาทค่ะ แม่นางกวักนะคะ ด้านล่างเขียนคำว่าคงทองแบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นพระสมเด็จค่ะ เนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นตัวหนังสือภาษาจีนค่ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อสีทองแห้งๆเก่าๆแบบนี้ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 21 300 บาท พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยเก่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระกิ่งนาคปกนะคะ พระกิ่งปกแบบนี้เลย เขาเรียกพระกิ่งหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะ เก่าๆเขียวๆสภาพเคยใช้นะคะ เนี่ยนะ สภาพเคยใช้นะคะ องค์นี้นะ สวยเก่าแบบนี้เลยค่ะ กิ่งนะคะ กิ่งไม่ทราบที่ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน สวยนะคะ สวย รายการที่ 22 นะคะ 300 บาท พระกิ่งไม่ทราบที่ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปนะคะ ทุก EP กันเลยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ สวยๆ สภาพดีขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง ขอบบนเป็นแบบนี้ค่ะ มีบาทติดขอบด้วยนะคะ ด้านบน เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 23 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 นะคะ 300 บาท รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้ค่ะ เก่าๆนะคะ ตัวเหรียญเก่าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ รายการที่ 24 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมเนื้อแห้ง ลายกระหนกด้านข้างสวยๆเนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 25 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 เป็นพระท่ากระดานเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อโลหะมีน้ำหนักสวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก รายการนี้รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นพิมพ์นั่งคุกเข่าแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นปี 2517 ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐปี 2517 ค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ ยันสวย สภาพเก่าเก็บเลยค่ะเหรียญ ขอบข้างนะคะ ตัวเหรียญสภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆ ปี 2517 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รายการนี้รายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้รายการที่ 28 ค่ะ 300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปค่ะ รายการเซตนะคะ วันนี้มีมาแค่เซตเดียวนะคะ องค์ละ 600 บาท เนี่ยนะคะ องค์ละ 600 บาท เริ่มจากค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ สวยเดิมสภาพผ่านการใช้งานมา มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นเนื้อชินสนิมแดงไม่ทราบที่นะคะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชินสนิมแดงไม่ทราบที่นะคะ สวยเดิมเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้ 600 บาทนะคะ 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ไม่แน่ใจว่าเป็นเงินหรือเปล่านะคะ เลี่ยมกรอบนะ สีสวยเดิมๆแบบนี้นะคะ 600 บาทค่ะ 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ รู้แต่ว่าเป็นพิมพ์แต่งนะคะ พระพุทธชินราช เนื้อโลหะสีทองสวยโค้ดดูดีแบบนี้ 600 บาทค่ะ รายการนี้นะคะ 600 บาท เนี่ยนะคะ 600 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ